ถ้าพูดถึงสถานที่ที่โหดร้ายที่สุดในโลก หรือหลายคนนั้นก็อาจจะนึกถึงทะเลทรายซาฮาราที่ร้อนระอุจนแทบจะละลาย หรือยอดเขาเอเวอเรสต์ที่หนาวจัดจนแช่แข็งทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าไปใกล้ แต่เชื่อไหมครับว่ามันยังมีอีกสถานที่หนึ่งที่หนาวเย็นจนกระทั่งกระดูกนั้นแทบจะแข็ง และก็ยังคงเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยปริศนา ที่มนุษย์นั้นก็ยังคงไขไม่ออกมาจนถึงทุกวันนี้ ดินแดนนั้นก็คือแอนตาร์กติกา ทวีปที่อยู่ใต้สุดของโลก และเป็นสถานที่ที่แทบไม่มีใครอยู่อาศัย นอกจากนักวิทยาศาสตร์ และบางทีก็อาจจะมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ที่นั่นก็เป็นไปได้นะครับ แอนตาร์กติกานั้นเป็นทวีปที่ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งมากถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด น้ำแข็งที่นี่นั้นมันหนามากครับ บางจุดนั้นมันมีความลึกมากกว่า สาม ไมล์ หรือประมาณเกือบ ห้า กิโลเมตร อากาศที่นี่น่ะมันก็สุดขั้ว อุณหภูมินั้นหนาวจัดถึง ลบแปดสิบ องศาเซลเซียส หรือบางช่วงนั้นมันก็อาจจะลดลงไปได้ถึง แปดสิบเก้าจุดสอง องศาเซลเซียสเลยครับ ซึ่งถือเป็นสถิติที่หนาวที่สุดที่โลกเคยมีการบันทึกเอาไว้ ลองนึกภาพตามนะครับ แค่เราน่ะเอามือไปสัมผัสกับโลหะไม่ถึงวินาที ผิวหนังของเรานั้นมันก็อาจจะติดไปกับโลหะเลย เหมือนกับกาวเลยทีเดียวนี่แหละครับ แต่ความโหดร้ายของแอนตาร์กติกานั้น มันก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เพราะว่าลมที่พัดผ่านทวีปนี้ มันก็แรงมหาศาลมาก บางช่วงนั้นก็จะมีความเร็วมากกว่า สองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง หรือราวๆ สามร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวครับ ลมที่แรงขนาดนี้เนี่ย มันก็สามารถทำให้รถยนต์นั้นกระเด็นได้เลยนะครับ ดังนั้นน่ะ ถ้าใครคิดจะไปยืนถ่ายรูปชิวๆ รับรองว่าต้านลมแทบไม่ไหวแน่ๆ และที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือ แม้ว่าแอนตาร์กติกานั้นจะเต็มไปด้วยน้ำแข็งมหาศาล แต่ก็ยังถูกเรียกว่าทะเลทราย เช่นเดียวกับซาฮารา ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ มันก็เป็นเพราะว่าปริมาณฝนแล้วก็หิมะที่ตกลงมาที่นี่นั้นมันน้อยมาก จนถือว่าเป็นทะเลทรายขั้วโลก พูดง่ายๆเลยก็คือมันแห้งแล้งสุดๆ เพียงแต่มันเป็นความแห้งแล้งในอุณหภูมิที่แบบติดลบเท่านั้นเอง แล้วรู้ไหมครับทุกท่านว่าความหนาวเย็นสุดขั้วนี้มันก็ทำให้มีหลายสิ่งหลายอย่างนั้นถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ราวกับเป็นการแช่แข็งในกาลเวลาไว้เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตในยุคดึกดำบรรพ์ ซากของพืชพันธุ์ที่ครั้งหนึ่งนั้นมันเคยเกิดขึ้นอยู่บริเวณแถบนี้ หรือแม้แต่โครงสร้างบางอย่างครับ ที่มันดูลึกลับ และเหมือนจะไม่ใช่ธรรมชาติที่สร้างมันขึ้นมา ซึ่งมันก็เป็นที่มาของทฤษฎีสมคบคิดต่างๆมากมายครับเกี่ยวกับทวีปแห่งนี้ แน่นอนครับว่าแอนตาร์กติกานั้นก็ไม่ได้เป็นแค่ดินแดนที่เย็นเยือกและก็ร้างผู้คนเท่านั้น แต่มันยังคงเป็นสถานที่ที่นักสำรวจและก็นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนั้นให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันจะเป็นเสมือนกับหน้าต่างที่ทำให้เราได้เห็นอดีตของโลกใบนี้ รวมไปถึงสิ่งที่มันอาจจะพลิกความเข้าใจของเราต่อจักรวาลได้เลยทีเดียว แต่มันก็ยังมีคำถามที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งครับว่าทำไมพื้นที่แห่งนี้น่ะมันถึงถูกควบคุมอย่างเข้มงวดขนาดนี้นะ ทำไมการเดินทางไปสำรวจเฉยๆน่ะมันถึงถูกห้ามถูกจำกัดไว้ และสิ่งที่มันอาจจะซ่อนอยู่ภายใต้น้ำแข็งหนานั้นน่ะมันคืออะไรกันแน่ และเมื่อพูดถึงแอนตาร์กติกาแล้วนะครับ นอกจากความหนาวเย็นสุดขั้วที่ทำให้มนุษย์นั้นแทบจะอยู่ไม่ได้แล้ว มันก็ยังคงมีอีกสิ่งหนึ่งครับที่เป็นที่กล่าวขานกันมาเนิ่นนาน และเป็นที่มาของทฤษฎีสมคบคิดที่ลึกลับที่สุดอย่างหนึ่งของโลก นั่นก็คือ กำแพงน้ำแข็งยักษ์ที่มันทอดยาวสุดลูกหูลูกตา หลายคนนะครับก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเพียงแค่น้ำแข็งธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่เหล่านักทฤษฎีหลายกลุ่มนั้นก็เชื่อกันครับว่ามันนั้นอาจจะเป็นมากกว่านั้นก็เป็นไปได้ กำแพงน้ำแข็งที่ว่ากันนี้นะครับ มันเป็นแนวน้ำแข็งที่มีขนาดมหึมาที่สูงหลายร้อยเมตร แล้วก็ทอดยาวไปหลายพันกิโลเมตร บางคนนั้นก็บอกครับว่ามันคือแนวชายฝั่งของแอนตาร์กติกาที่เกิดจากการกัดเซาะของลม แล้วก็อุณหภูมิที่เย็นจัดทำให้มันเกิดหน้าผาน้ำแข็งสูงระหง่าน แต่ทว่าสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือ มันนั้นดูสมบูรณ์แบบเกินไป จนหลายๆคนนั้นอดสงสัยกันไม่ได้ครับว่า บางทีแล้วมันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ธรรมชาตินั้นบรรจงสร้างสรรค์มันขึ้นมาก็เป็นไปได้ เหล่านักทฤษฎีโลกแบนครับ พวกเขาก็จะเป็นกลุ่มแรกเลย ที่ต่างก็ให้ความสนใจกับกำแพงน้ำแข็งนี้ พวกเขาเชื่อครับว่ามันอาจจะเป็นขอบของโลกที่ปิดกั้นไม่ให้ผู้คนนั้นออกไปจากพื้นที่ที่เราเรียกว่าโลก นักทฤษฎีบางคนนะครับก็เสนอว่าหลังจากกำแพงน้ำแข็งนี้ มันก็อาจจะมีดินแดนที่เรานั้นไม่รู้จัก หรือบางทีแล้วมันก็อาจจะเป็นสถานที่ที่ซ่อนความลับบางอย่างที่มีมาตั้งแต่อดีตกาล แต่นั่นมันยังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เพราะมันมีทฤษฎีอีกแนวหนึ่งที่บอกว่ากำแพงน้ำแข็งนี้น่ะมันอาจจะเป็นสิ่งที่รัฐบาลทั่วโลกปกป้องเอาไว้ เพื่อไม่ให้ใครล่วงรู้ครับว่าภายใต้น้ำแข็งนี้น่ะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เรานั้นไม่ควรเห็น หลายคนนั้นอาจจะเคยได้ยินแนวคิดเกี่ยวกับสนธิสัญญาแอนตาร์กติกากันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ถูกลงนามในปี พันเก เก้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็มีผลบังคับใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อตกลงนี้ครับมันเป็นการตกลงระหว่างประเทศมหาอำนาจหลายประเทศเลยครับว่าพื้นที่แอนตาร์กติกาน่ะพวกเขาจะใช้มันเพื่อทำการวิจัยทางการวิทยาศาสตร์เท่านั้นแล้วก็ห้ามอย่างเด็ดขาดเลยนะครับในการใช้เพื่อจุดประสงค์ทางการทหารตรงนี้นะครับที่ทำให้หลายคนน่ะก็จะเริ่มสงสัยกันแล้วครับว่าเอ๊ะทำไมล่ะเหล่าประเทศมหาอำนาจน่ะพวกเขาอ่ะถึงต้องจงใจร่วมมือกันแล้วก็ให้ความสำคัญกับพื้นที่ที่มันดูเหมือนจะเป็นที่รกร้างไม่มีอะไรขนาดนี้นะแอนตาร์กติกานั้นมันเป็นทวีปที่ห่างไกลใช่ไหมครับแล้วก็ มนุษย์น่ะไม่สามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้แน่นอนทรัพยากรนั้นมันก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรให้ใช้ประโยชน์ได้มากมายนักแล้วทำไมล่ะทำไมกันนะมันต้องมีข้อตกลงระหว่างประเทศที่แบบเข้มงวดขนาดนี้และแนวคิดที่เป็นที่ถกเถียงมากที่สุดเลยนะครับก็คือมันมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังแนวกำแพงน้ำแข็งนี้จริงๆ ซึ่งนักสำรวจอิสระบางคนครับพวกเขานะครับก็ได้อ้างว่าพวกเขานั้นได้พบเข้ากับโครงสร้างผิดธรรมชาติที่มันดูเหมือนจะไม่ได้เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติและบางครั้งอ่ะภาพถ่ายดาวเทียมที่เผยแพร่ออกมามันก็ดูเหมือนกับมันมีบางอย่างครับที่ไม่ควรจะไปอยู่ตรงนั้นมันมีการค้นพบร่องรอยที่คล้ายกับประตูขนาดยักษ์ที่ถูกแกะสลักเข้าไปในรูปน้ำแข็งครับรูปร่างของมันนั้นก็จะดูเป็นเหมือนกับช่องทางเข้าสู่บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ลึกลงไปใต้ทวีปนี้ ซึ่งหลายๆคนครับก็พยายามหาคำตอบกันต่างๆนานา แต่ว่าการจะเดินทางไปสำรวจแอนตาร์กติกาได้นั้นน่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแน่นอนเลยครับ เพราะแม้ว่าเหล่านักวิทยาศาสตร์พวกเขานั้นจะมีกันมาจากหลากหลายประเทศก็ตามครับแต่ก็ได้รับอนุญาตให้เข้าไปทำการวิจัยเฉพาะพื้นที่เท่านั้นครับและบางแห่งน่ะพวกเขานั้นก็จะถูกห้ามไม่ให้เข้าไปอย่างเข้มงวดเลยครับ บางคนที่พยายามจะเดินทางเข้าไปไขปริศนาน่ะก็จะต้องถูกส่งตัวกลับขึ้นฝั่งเลยทีเดียว โอ้โห เรียกได้ว่าเข้มงวดสุดๆไปเลยทีเดียวครับเพราะว่าในพื้นที่ต่างๆที่แบบเป็นพื้นที่แบบแลนด์มาร์คของพวกทฤษฎีสมคบคิดนะครับมันก็จะมีหน่วยลาดตระเวนคอยเฝ้าอยู่แถวนั้นซึ่งหน่วยลาดตระเวนเนี่ยก็จะเป็นของกองทัพจากประเทศต่างๆครับสกัดกั้นไม่ให้เดินทางเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นแลนด์มาร์คแถวนั้นได้แล้วก็เรื่องที่มีคนกล่าวถึงกันมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของนักบินคนหนึ่งครับที่เคยบินเข้าไปสำรวจในแอนตาร์กติกาในช่วงปี หนึ่ง พันเก้าร้อยแปดสิบ เขาได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาน่ะได้พบเห็นเข้ากับโครงสร้างบางอย่างที่มันดูเป็นเหมือนกับฐานทัพลับของบางสิ่งที่มันไม่ใช่มนุษย์ แต่ทันทีครับที่เขาน่ะกลับมาถึงฐานทัพใช่ไหมครับ เขาก็ถูกสั่งให้เซ็นสัญญาห้ามเปิดเผยข้อมูล แล้วก็ถูกกดดันให้ปิดปากเงียบ และสุดท้ายก็ถูกขับขึ้นฝั่งเลยทีเดียวครับ แต่เรื่องที่มันน่าตื่นเต้นที่สุดนั้นมันก็คงหนีไม่พ้นปฏิบัติการลับของรัฐบาลสหรัฐครับที่ชื่อว่า ปฏิบัติการไฮจัมป์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งมันก็เป็นปฏิบัติการขนาดใหญ่ที่มีการส่งกองทัพเรือแล้วก็กำลังพลจำนวนมหาศาลครับ ไปยังทวีปแอนตาร์กติกาอย่างกระทันหันเลย แล้วก็แบบสิ่งที่น่าตกใจที่สุดเลยครับก็คือว่าปฏิบัติการนี้น่ะมันดันถูกตัดจบอย่างกระทันหันภายในเวลาเพียงไม่กี่เดือน ทั้งที่แผนเดิมครับก็ระบุนะครับว่าพวกเขาน่ะจะต้องใช้เวลาหลายปีเลยในการตั้งค่ายบนพื้นที่แห่งนี้ แล้วสิ่งที่เบิร์ดเจอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะ บางคนนั้นก็บอกครับว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่ภูมิศาสตร์เท่านั้นนะที่ดูตื่นตาตื่นใจ แต่ก็ยังมีหลายคนครับที่เชื่อว่าภายใต้พื้นที่น้ำแข็งหนาหลายร้อยกิโลเมตรนี้น่ะ มันก็อาจจะมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับอารยธรรมโบราณที่เรานั้นก็อาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน และพวกเขาน่ะก็ไม่อยากจะให้พวกเรารู้ด้วยครับ ลองจินตนาการดูเล่นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปเมื่อหลายหมื่นปีก่อน โลกของเราอ่ะมันก็ไม่ได้อาจจะมีเพียงแค่ทวีปแบบในปัจจุบันแบบทุกวันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ แต่มันอาจจะมีทวีปอื่นๆโผล่ขึ้นมาก็เป็นไปได้ แอนตาร์กติกาในอดีตนั้น มันก็อาจจะเคยเป็นพื้นที่สีเขียวขจีที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้ แม่น้ำ แล้วก็สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่เหมือนกับทวีปอื่นๆเลย นักวิทยาศาสตร์บางคนนะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อประมาณ เก้าสิบ ล้านปีก่อนเองนี่แหละแอนตาร์กติกาเนี่ยก็เคยเป็นป่าฝนเขตร้อนมาก่อนนะครับ พวกเขาอ่ะพบหลักฐานจากการขุดเจาะแกนน้ำแข็งที่มันลึกลงไปครับ ซึ่งเหล่านักวิทยาศาสตร์น่ะได้พบเข้ากับละอองเกสรโบราณรวมถึงซากพืชที่ครั้งหนึ่งมันเคยเติบโตที่นี่อีกด้วย และนี่ครับมันอาจจะหมายความว่าครั้งหนึ่งมันเคยมีสิ่งมีชีวิตตั้งรกรากอยู่ที่นี่มาก่อนก็เป็นไปได้ และบางทีแล้ววันหนึ่งครับ เมื่อแกนโลกนั้นเปลี่ยนการหมุนนิดหน่อยนะครับ มันก็อาจจะทำให้ดินแดนแห่งนี้นั้นกลายเป็นดินแดนน้ำแข็ง แต่คำถามก็คือ แล้วใครกันล่ะ ที่อาศัยอยู่ณสถานที่แห่งนี้ มันก็มีทฤษฎีหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องของอารยธรรมแอตแลนติสที่หายไป หลายๆคนครับก็คงเคยได้ยินเกี่ยวกับแอตแลนติสกันมาบ้างแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นดินแดนที่ลึกลับที่ว่ากันว่ามันมีเทคโนโลยีและก็อารยธรรมที่ก้าวหน้ากว่ายุคของมัน แต่สุดท้ายน่ะมันก็จมหายไปใต้มหาสมุทร บางนักวิชาการนะครับเขาก็เชื่อกันจริงๆจังๆเลยนะครับว่า แอตแลนติสเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ใต้มหาสมุทรก็ได้ แต่มันอาจจะอยู่ที่แอนตาร์กติกาต่างหากนี่แหละครับ ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่ามันจะมีหลักฐานบางชิ้นนะครับที่มักจะถูกนำมาเชื่อมโยงกับทฤษฎีนี้ ซึ่งก็คือแผนที่โลกเดิมครับ ซึ่งเป็นแผนที่ที่ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม โดยนักเดินเรือชาวออตโตมัน แผนที่นี้ครับมันเป็นปริศนาอย่างมากเลย เพราะว่ามันแสดงให้เห็นแนวชายฝั่งของแอนตาร์กติกาในแบบที่ดูเหมือนจะไม่มีน้ำแข็งปกคลุมอยู่เลยนะครับ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงครับ ในเมื่อมนุษย์ในยุคนั้นน่ะ ก็ต่างยังไม่มีเทคโนโลยีในการสำรวจโลกใต้เลย แล้วพวกเขาจะเอาความรู้เรื่องแอนตาร์กติกามาจากไหนฮะ เรียกได้ว่า มันแทบจะไม่มีความรู้เลยครับตอนนั้นน่ะ แต่มันก็ยังคงมีข้อสันนิษฐานอยู่นะครับ ที่บอกว่าข้อมูลที่ใช้วาดแผนที่นี้น่ะบางทีแล้วนะครับ มันก็อาจจะมาจากแบบว่าอารยธรรมโบราณที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่มาก่อน หรือไม่ก็อาจจะเป็นหลักฐานที่ชี้เห็นนะครับว่ามันมีใครบางคนนะ ที่เคยเห็นแอนตาร์กติกาในยุคที่มันยังไม่ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง แต่ความลึกลับของแอนตาร์กติกาน่ะมันก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับท่านผู้ชม เพราะเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ดันมีภาพถ่ายดาวเทียมครับที่ดูเหมือนจะแสดงเห็นถึงโครงสร้างของพีระมิดโผล่ขึ้นมาจากใต้ผิวน้ำแข็งอีกด้วย ก็โลกมันร้อนขึ้นอ่ะเนาะ นักสำรวจบางคนครับก็เชื่อว่าโครงสร้างนี้น่ะบางทีนะมันอาจจะเป็นฝีมือของอารยธรรมโบราณที่แบบเคยรุ่งเรืองในอดีต และเมื่อแอนตาร์กติกาน่ะมันกลายเป็นพื้นที่น้ำแข็งครับ อารยธรรมเหล่านี้น่ะพวกเขาก็ต้องถูกฝังไปพร้อมกับมันพีระมิดในแอนตาร์กติกานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจมากๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ารูปร่างของมันนั้นจะมีความคล้ายคลึงกับพีระมิดแห่งกีซ่าในอียิปต์อย่างไม่น่าเชื่อครับหลายๆคนครับก็สงสัยครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าพีระมิดเหล่านี้น่ะมันถูกสร้างขึ้นมาจริงๆแล้วใครกันนะที่เป็นคนอุตส่าห์สร้างมันขึ้นมากันนะ แล้วมันจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าครั้งหนึ่งมันอาจจะเคยมีอารยธรรมที่แบบก้าวหน้าทางวิศวกรรมหรือว่าสถาปัตยกรรมอาศัยอยู่ที่นี่จริงๆ และที่น่าสนใจไปยิ่งกว่านั้นนะครับก็คือในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับมันก็ดันมีข่าวลือว่าพวกนาซีน่ะก็ดันให้ความสนใจในพื้นที่แอนตาร์กติกาแบบเป็นพิเศษเลย ถึงขนาดนะครับว่ามีรายงานครับว่าเยอรมนีครับส่งกองทัพไปสำรวจพื้นที่ที่เรียกว่านิวสวาเบียนซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งในแอนตาร์กติกาแล้วทำไมพวกเขาน่ะถึงสนใจพื้นที่นี้นักนะมันก็มีข่าวลือนะครับว่าพวกเขาอ่ะเชื่อกันครับว่าในแบบใต้แผ่นน้ำแข็งของแอนตาร์กติกาน่ะมันก็อาจจะมีความลับบางอย่างเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีโบราณและอาจจะเป็นแหล่งกำเนิดของพลังงานบางอย่างที่พวกเขาน่ะต้องการก็เป็นไปได้ แนวคิดนี้มันก็ฟังดูเหมือนกับมีใครสักคนหนึ่งไปปั่นฮิตเลอร์ให้ฮิตเลอร์นั้นเสียเวลาไปกับการหาเทคโนโลยีในพื้นที่แอนตาร์กติกาแล้วก็เพื่อให้ฝ่ายสัมพันธมิตรนั้นมีเวลาเตรียมตัวหรือเปล่านะ ซึ่งมันก็ฟังดูเหมือนกับนิยายไซไฟเลยใช่ไหมครับแต่เมื่อไม่นานมานี้ครับนักวิทยาศาสตร์บางคนนั้นก็ได้ค้นพบทะเลสาบใต้น้ำแข็งครับ หลายแห่งเลยด้วยในแอนตาร์กติกาซึ่งมันก็ยังคงมีน้ำที่ยังคงเป็นของเหลวไหลอยู่แม้ว่ามันจะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งหลายสิบกิโลเมตรก็ตามครับมันก็อาจจะหมายความว่าใต้ผืนน้ำแข็งนั้นน่ะมันก็อาจจะมีสิ่งมีชีวิตหรือแม้แต่ร่องรอยของอารยธรรมที่ยังคงรอการค้นพบอยู่ก็เป็นไปได้ หนึ่งในเรื่องที่เป็นที่พูดถึงกันมากที่สุดก็คือเรื่องของการค้นพบโครงสร้างแปลกประหลาดที่มีลักษณะเหมือนกับฐานทัพหรือสิ่งก่อสร้างบางอย่างที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติและก็ดูเหมือนว่ามันจะมีภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับที่ถูกปล่อยออกมาโดยนักสำรวจอิสระอีกแล้ว ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่ดูเหมือนกับจะเป็นทางเข้าแบบที่มีขนาดมหึมาลักษณะนั้นจะเป็นช่องว่างครับรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ฝังอยู่หน้าผาน้ำแข็งรูปร่างของมันนั้นดูเป็นระเบียบเกินกว่าที่จะเป็นรอยแตกตามธรรมชาติของน้ำแข็งครับ หลายๆคนนะครับก็เชื่อกันนะครับว่าเอ๊บางทีเนี่ย ไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันต้องเป็นประตูทางเข้าสู่โครงสร้างที่แบบซับซ้อนที่ซ่อนอยู่ภายในแน่นอนเลยมันก็มีข่าวนะครับที่รายงานออกมาบอกว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองน่ะเยอรมนีภายใต้การนำของฮิตเลอร์นั้นก็ได้ส่งกองสำรวจเข้าไปยังแอนตาร์กติกาแล้วก็ดันมีบันทึกที่กล่าวถึงการสำรวจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ครับซึ่งกองทัพเยอรมนีน่ะก็ได้เดินทางไปยังพื้นที่ที่พวกเขานะครับตั้งชื่อกันว่าดิวซาบาเวียนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าพวกเขาน่ะไม่ได้ไปแค่สำรวจกันเล่นๆนะแต่มันกลับมีรายงานลับครับที่อ้างว่าพวกเขาน่ะอาจจะพบเข้ากับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้พวกเขาน่ะสนใจพื้นที่เหล่านี้เป็นพิเศษ และที่น่าตกใจไปยิ่งกว่านั้นนะครับก็คือว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองนั้นสิ้นสุดลงใช่ไหมครับสหรัฐอเมริกาก็เริ่มให้ความสนใจในแอนตาร์กติกาอย่างกระทันหันซะอย่างนั้นแหละ พลเรือเอกอีเบิร์ดครับ ก็เคยให้สัมภาษณ์ในภายหลังนะครับว่าในแอนตาร์กติกาน่ะ พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่สามารถบินจากขั้วโลกไปยังอีกฝั่งของโลกได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที ซึ่งประโยคนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดข้อสงสัยมากมายนะครับ ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันเป็นเทคโนโลยีของใคร มันมีข่าวลือครับว่ากองกำลังของเบิร์ดน่ะอาจจะถูกโจมตีก็เป็นไปได้ และเครื่องบินที่มันไม่ได้มาจากมนุษย์น่ะมันก็อาจจะโจมตีพวกเขาครับ บางคนนะครับก็บอกว่ามันอาจจะเป็นเทคโนโลยีลับที่หลุดลอดมาจากโครงการของพวกนาซีหรือเปล่านะที่ไปโจมตีพวกอีเบิร์ดนะครับ บางรายงานนั้นก็บอกครับว่าเครื่องบินลึกลับเหล่านี้เนี่ยมันจะสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงแล้วก็เปลี่ยนทิศทางได้อย่างฉับพลัน ซึ่งเป็นสิ่งที่มันไม่เคยมีในเทคโนโลยีของมนุษย์ณเวลานั้นนั่นเองครับ หลังจากนั้นไม่นานครับ ปฏิบัติการไฮจัมป์นั้นมันก็จบลงแบบเงียบๆ และเบิร์ดเองก็ดูเหมือนจะถูกควบคุมตัว ให้เงียบไปสักพักใหญ่ๆครับ ซึ่งมันมีข่าวลือครับว่าเขาน่ะถูกสั่งห้ามพูดถึงสิ่งที่เขาเห็น และไม่นานหลังจากนั้นครับ เขาก็เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา แต่ในมุมมองของผมครับ บางทีแล้ว เขาอาจจะไม่เจออะไรจริงๆก็ได้ครับ อเมริกานั้นอาจจะรู้ครับว่า เฮ้ย เราโดนจกตาแล้วนะ ก็เลยแบบถอนกำลังกลับครับ เพราะว่ามันเปลืองงบอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไม่อยากให้พูดถึงอะไรมากมาย เพราะว่าอายไงครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเราก็เรียกได้ว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องตลกที่แบบตลกร้ายเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับสหรัฐแล้วก็ประเทศมหาอำนาจอื่นน่ะก็เริ่มให้ความสำคัญกับแอนตาร์กติกามากยิ่งขึ้น ก็เลยได้มีสนธิสัญญาแอนตาร์กติกานี่แหละครับที่ห้ามไม่ให้ประเทศอื่นๆน่ะเข้าไปใช้พื้นที่เพื่อทำการทหาร และมันก็ถูกลงนามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็มีผลบังคับใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ เหมือนกับว่าพวกเขาอ่ะต้องการจะควบคุมพื้นที่นี้ไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งมากเกินไป และบางทีนั้นพวกเขาอาจจะหวังดีก็ได้นะครับ กลัวแบบเปลืองกำลังงบประมาณอะไรอย่างเงี้ยครับ และถ้าให้พูดถึงสิ่งมีชีวิตที่มันอาจจะเคยอาศัยอยู่ที่นี่ บางทฤษฎีก็จะเสนอนะครับว่ามันอาจจะมีเผ่าพันธุ์มนุษย์นะ ที่แค่ดูคล้ายๆกับมนุษย์นะครับ แต่อาจจะไม่เหมือนกับมนุษย์ในปัจจุบัน หรืออาจจะเป็นบางสิ่งที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบแตกต่างไปโดยสิ้นเชิง อาจจะคล้ายปลาหมึกก็ได้ ในตำนานโบราณครับ ของหลายๆชนเผ่าทั่วโลกน่ะก็มักจะมีเรื่องเล่าที่กล่าวถึงเผ่าพันธุ์มนุษย์ยักษ์หรือเทพเจ้าที่แบบมาจากดินแดนที่หนาวเหน็บ แล้วก็มีเทคโนโลยีเหนือมนุษย์นะครับ ในปี สองพันสิบสอง นั้นมันก็จะมีข่าวลือว่าทีมสำรวจของรัสเซียน่ะที่กำลังขุดเจาะทะเลสาบวอตคอร์ดนั้นก็ได้พบเข้ากับบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ควรจะมีอยู่ใต้ทะเลสาบน้ำแข็งนั้น และไม่นานหลังจากนั้นครับ พวกเขาก็ขาดการติดต่อไปชั่วขณะหนึ่ง ก่อนที่รัฐบาลรัสเซียน่ะจะออกมาระบุครับว่า เออ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ คุณเชื่อรัฐบาลรัสเซียไหมครับ เรื่องนี้ครับมันทำให้เกิดข้อสงสัยอย่างมากครับว่า จริงๆแล้วอ่ะพวกเขาพบอะไรกันแน่นะ และทำไมถึงต้องปกปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ เอ๊ะ หรือว่าพบเข้ากับฐานพันธมิตรนะ แต่นั่นมันก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดหรอกนะครับ เพราะว่ามันยังคงมีข่าวลือที่แบบมันน่าตกใจอีกแล้วนะ เกี่ยวกับการพบซากศพของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ ที่ถูกแช่แข็งอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกา บางคนครับบอกว่ามันมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์เลย แต่ว่าตัวน่ะจะใหญ่โตกว่ามากๆ แล้วก็จะมีโครงสร้างร่างกายที่ดูเหมือนกับจะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาธรรมดานะ มีนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มครับที่เสนอว่ามันอาจจะเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์โบราณที่วิวัฒนาการมาอย่างแตกต่างจากมนุษย์ในปัจจุบัน หรืออาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นที่เรายังไม่รู้จักก็เป็นไปได้ มีนักบินหลายคนครับที่เคยบินผ่านบริเวณนี้ ต่างก็รายงานครับว่าพวกเขาน่ะเคยเห็นแสงประหลาดวูบวาบวูบวาบหรือแม้แต่ยานที่สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงแล้วก็หายวับไปอย่างไร้ร่องรอยในพริบตาเดียว หวังว่าคงไม่ใช่แสงสะท้อนจากน้ำแข็งหรอกนะ หนึ่งในเหตุการณ์ที่เป็นที่พูดถึงกันมากที่สุดครับก็คือรายงานของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ว่ามีวัตถุลึกลับครับที่เคลื่อนที่ไปตามแนวขั้วโลกใต้ มันสามารถเปลี่ยนทิศทางได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็บินไปด้วยความเร็วที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเทคโนโลยีของมนุษย์ในเวลานั้นครับ นักวิทยาศาสตร์นั้นก็ได้วิเคราะห์ครับเหตุการณ์ครั้งนี้ แล้วก็สันนิษฐานว่าวัตถุเหล่านั้นน่ะหรือว่าวัตถุดังกล่าวนั้น พวกเขาอาจจะใช้พลังงานแม่เหล็ก หรือเทคโนโลยีที่เรานั้นยังไม่รู้จักบนโลกใบนี้ก็เป็นไปได้ ในปี สองพันหก อ่ะ มันก็ได้มีเอกสารของกองทัพสหรัฐครับที่ถูกเปิดเผยออกมาผ่านกฎหมายเสรีภาพในการรับรู้ข้อมูลนั่นเอง ซึ่งถูกระบุว่าในช่วงสงครามเย็นนั้น มันมีการตรวจพบกิจกรรมทางอากาศที่ผิดปกติในเขตแอนตาร์กติกาหลากหลายครั้งครับ ถ้าหากมนุษย์ต่างดาวมีเทคโนโลยีที่สามารถเดินทางข้ามมิติ หรือว่าข้ามดวงดาวได้จริงๆ พวกเขาก็อาจจะเลือกใช้แอนตาร์กติกานั้นเป็นจุดหนึ่งในการสร้างฐานครับ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครมารบกวนแน่นอน นอกจากนี้นะมันยังคงมีข่าวลือเกี่ยวกับการค้นพบซากของบางสิ่งบางอย่าง ที่อาจจะเป็นยานอวกาศถูกฝังอยู่ใต้ธารน้ำแข็งมานานกว่าร้อยปีแล้ว มีรายงานครับว่าในช่วงปี สองพันสอง นั้นนักวิทยาศาสตร์จากกลุ่มสำรวจเอกชนก็ได้พบกับวัตถุโลหะขนาดใหญ่ ที่ถูกแช่แข็งลึกลงไปใต้พื้นน้ำแข็ง แต่ก่อนที่พวกเขานั้นจะสามารถสำรวจต่อไปได้ครับ พวกเขานั้นก็ถูกกันออกจากพื้นที่โดยหน่วยงานที่ไม่ระบุชื่อนั่นเอง และนี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้หลายคนครับเชื่อว่าสนธิสัญญาแอนตาร์กติกานั้น มันอาจจะไม่ใช่แค่การปกป้องสิ่งแวดล้อมนะ หรืออาจจะเป็นการควบคุมกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่มันอาจจะเป็นวิธีที่รัฐบาลมหาอำนาจ ใช้เพื่อควบคุมสิ่งที่ถูกซ่อนอยู่ที่นี่ ถ้าทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงครับ มันจะหมายความว่ายังไงกันล่ะทุกท่าน มันก็หมายความว่า มนุษย์น่ะอาจจะไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้ และถ้าหากมนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือนโลกใบนี้จริงๆแล้วแล้วก็แอนตาร์กติกานั้นก็อาจจะเป็นสถานที่ที่พวกเขานั้นเลือก ที่จะใช้เป็นฐานลับมานานนับพันปี หรือบางทีพวกเขานั้นอาจจะไม่ได้มาเพียงแค่เยี่ยมเยียน แต่พวกเขานั้นอาจจะยังคงอยู่ที่นี่ แล้วสุดท้ายความลับของแอนตาร์กติกานั้น มันก็ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครสามารถแก้ไขได้อยู่ดีครับ มันอาจจะเป็นเพียงดินแดนน้ำแข็งที่ไม่มีอะไรเลยจริงๆก็เป็นไปได้ครับ หรือมันอาจจะเป็นที่ที่เก็บงำความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ และสิ่งที่เรารู้กันตอนนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำแข็งนั้นก็เป็นไปได้ครับ